จากการที่กองทัพอากาศได้กำหนดวิสัยทัศน์ที่จะเข้าสู่กองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาค One of the best Air Force in ASEAN ด้วยการเสริมสร้างสมรรถนะและความพร้อมของกองกำลังในมิติทางอากาศ ควบคู่ไปกับการปฏิบัติการในมิติอวกาศ และมิติไซเบอร์ ภายใต้การเสริมสร้างขีดความสามารถตามการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง Network Centric Operation หรือ NCO ตามกรอบยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ 20 ปี เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เนื่องด้วยกำลังของกองทัพอากาศใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่มีความซับซ้อน และต้องมีความเชื่อถือได้สูง ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่สูงตาม ซึ่งในการขับเคลื่อนกองทัพอากาศไปสู่วิสัยทัศน์ภายใต้การยกระดับขีดความสามารถในการปฏิบัติการแบบ NCO ที่จะต้องทำงานสอดประสานกันทั้ง 3 มิติ โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนั้น มีปัจจัยหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดในการขับเคลื่อน คือ ซอฟต์แวร์ ภายใต้เจตนารมณ์ อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ ซึ่งได้มีวิสัยทัศน์ และเล็งเห็นจุดอ่อนของการจัดซื้อจัดหาซอฟต์แวร์ ซึ่งล้วนมีข้อจำกัดด้านลิขสิทธิ์การใช้งาน การบำรุงดูแลรักษา ตลอดจนการเล็งเห็นอุปสรรค และการต่อยอดการใช้งาน เพื่อให้ครอบคลุม และตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศ จึงได้ริเริ่มให้มีการพัฒนาด้านซอฟต์แวร์ของกองทัพอากาศขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก และผลักดันให้เกิดการพิจารณาจัดตั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านซอฟต์แวร์ของกองทัพอากาศขึ้นอย่างครบวงจร ตั้งแต่การวิเคราะห์ การออกแบบ การสร้าง หรือพัฒนา การทดสอบ การใช้งาน และการบำรุงรักษา ตลอดจนการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น การดำเนินการก่อตั้งหน่วยงานซอฟต์แวร์ของกองทัพอากาศ ภายใต้วิสัยทัศน์ของอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่การสำรวจ รวบรวมกำลังพลที่มีความรู้ความสามารถด้านซอฟต์แวร์ จัดการประชุม แลกเปลี่ยนแนวความคิด ระหว่างกลุ่มของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ตลอดจนถึงการสถาปนาหน่วยงานใหม่ ชื่อ ศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ เป็นอัตราเพื่อพลางขึ้น และเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2563 เป็นต้นมา โดยสามารถรวบรวมกำลังพลด้านซอฟต์แวร์ เพื่อบรรจุเริ่มแรกได้เป็นจำนวน 51 คน จากโครงสร้างที่มีอัตราทั้งสิ้น 193 คน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารและบังคับบัญชาของพลอากาศตรีเมธิน ทรงชัยกุล ผู้อำนวยการศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ นาวาอากาศเอก ธีรวัฒน์ อินทรไพโรจน์ รองผู้อำนวยการศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ นาวาอากาศเอก ทัชพงษ์ นิลอุบล รองผู้อำนวยการศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ มีพันธกิจหลักในการดำเนินการเกี่ยวกับการกำหนดมาตรฐานซอฟต์แวร์และข้อมูล การสร้างและพัฒนาซอฟต์แวร์ ตลอดจนการบูรณาการและสนับสนุนด้านซอฟต์แวร์ โดยครอบคลุมทั้งซอฟต์แวร์ระบบสารสนเทศเพื่อการยุทธ และระบบสารสนเทศสนับสนุนและการบริการ มีการจัดแบ่งส่วนราชการออกเป็น ส่วนบังคับบัญชา แผนกธุรการ กองควบคุมมาตรฐานซอฟต์แวร์ กองวิศวกรรมซอฟต์แวร์ กองบูรณาการและสนับสนุนซอฟต์แวร์ ศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ ได้รับการอนุมัติให้เป็นอัตราจริงจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 โดยได้รับการบรรจุเพิ่มเติมในอัตรากองทัพอากาศ พุทธศักราช 2562 โดยใช้อัตราเฉพาะกิจ หมายเลข 3081 และนี่ถือเป็นก้าวแรกที่ศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ พร้อมรับพันธกิจ และเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนของกองทัพอากาศ ไปสู่วิสัยทัศน์เต็มรูปแบบ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เป็นต้นไป